สวัสดีค่ะ หมดตัวแทนจากกลุ่ม young mak นะคะ วันนี้หมดและพีพีจากศูนย์เรียนรู้โลกบ้านชั้นแอดควนมาก ได้นัดกันมา เดินสำรวจระบบนิเวศป่าไม้และสายน้ำของชุมชนบ้านควนมากหมู่ที่สามตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่ง หลักสูตรนี้นะคะ จะเป็นหลักสูตรที่ใช้ในการประกอบวิชาลูกควนนะคะ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ระยะทางที่ใช้เดินก็ประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะ ก็ จะเห็นได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนบ้านควนมากนะคะ
เราจะเดินว่า ในหมู่บ้านควนมากนี่มีสายน้ำกี่สายอ่าเพื่อจะให้เด็กนั้นได้มาเรียนรู้ ถึงกับไปพบต้นไม้ มีต้นลุ่มพ่อแต่ถึงกับเดินไปต่อก็มีต้นมาก ถึงมีมีต้น เคียน มีต้นงององอโบราณนะนะงอโรงเรียนอะไรรากที่ใหญ่ที่สุดก็คือโพนทำไมมันกันน้ำได้กันน้ำไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้คางคลองกันพังไม่ให้ลิงพังกัน
ต้นน้ำคือเราจะไม่ทำลายแต่ก็สายน้ำทุกสายในชุมชนมันจะ ไม่แห้งครับคือมันมีน้ำไหลตลอด ทั้งปีแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ว่าชุมชนรักษาไว้
ควนหมากก็เป็นด้วยด้วยภูมิประเทศมันปีเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะควนลักษณะเขาอะค่ะมันก็จะมีเตาะมีสายน้ำมีคลองยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้แต่ว่าหน้าแล้ง คลองเราก็ไม่แห้งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้การสำรวจทรัพยากรในชุมชนนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ทีมงานก็จะทยอยกันเดินสำรวจสายน้ำให้ครบทุกสายของในชุมชนค่ะ เพื่อที่จะนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการเรียนรู้ และให้ชาวบ้านรวมถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึง ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายของ ทรัพยากรที่มีในชุมชนค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป้าหมายเขาบอกว่าตั้งใจที่จะสำรวจ หก เส้นทางครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้จะนำไปออกแบบเป็นเส้นทางการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเด็กๆ แล้วก็ชุมชนต่อไปครับ ซึ่งเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เขาจะมีการลงสำรวจพื้นที่ที่เหลือกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวชุมชนจะมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ด้วยนะครับ นี่คือแจ่มคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากที่จะสื่อสารเรื่องแจ่มๆ ก็สามารถที่จะสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code เนี่ยทีมงานขึ้นมาให้แล้ว
นี่
มีเรื่องแจ่มๆสามารถที่จะส่งเข้ามาร่วมสื่อสารได้เลยนะครับ
หน้าจอ ค่ะ